คลิปปังผู้ลางคนเพิ่นลงอีหยังกับปังหมดเนาะพี่น้องคนที่ว่าเพิ่นAI คอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เปิดบ้านยืนยันตัวตนค่ะ นะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณทุกคนนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวก็เยนิดขอตัวลงก่อนแล้วกันนะคะพี่น้องเพราะว่าเยนิดจะไปทำงานต่อนะคะ ขอบคุณคุณนานาขอบคุณคุณวันมนวลมณี แต่จะลองดูนะพี่น้อง ทักทายได้นะคะ เยนิด กินข้าวเช้าแต่ว่าเกือบ4 โมง 3 โมงครึ่งละพี่น้องกินข้าวพี่น้อง ตั้งเปล่าอัน กดตรงคอมเมนต์แซ่ไว้อ๋อโอเคโอ้ยเนาะข้อยก็บ่รู้แล้วเนาะ แซ่ เจอแล้วเจอเลยโอ้ยขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมาย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าโอ้ย ตอนนี้ก็ได้20กว่านาทีเกือบ30แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆเนาะ20 24 25นาทีแล้วค่ะพี่น้อง ไลฟ์สิบ่รู้นะพี่น้องเนาะก็ ยังสงสัยอยู่ว่าเวลาเข้าไปของไลฟ์เพื่อนน่ะ มันมีตรงที่ว่าปักหมุดค่ะเพื่อนๆเนาะ ปักหมุดของเนาะก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะพี่น้องไปใส่มาใส่กะ ถือลมถือหยังไปพี่น้องฝนตกตลอดใช่ไหมคะเพื่อนๆแต่ว่าก็ คิดฮอดหมู่ก็มาคือเก่าแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ ทักทายกันได้นะขึ้น ตรงไหนอ่ะ เอา ตรงไหนคนไกลบ้านเนี่ยใช่ล่ะขึ้นบ่ล่ะ โอ้เย็นนิดเปิดที่ฝนบ่พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้า ไม่แน่ใจว่าจะเข้าถึงวันที่เท่าไหร่เนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ตกแบบว่าตกทั้งคืนก็มาทำงานด้วยจ้าพี่น้อง หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะจ๊ะขั้นตอบแล้วยี่นี่ก็สิต้องเข้าไปหาหมู่นำนะพี่น้องมันก็เลยสานะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าตอบอันไหนก็เข้าไปหาเพื่อนอันนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะก็เลย คอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เปิดบ้านยืนยันตัวตนค่ะ คอมเมนต์บ่ขึ้นหรือจังไดเนาะ สวัสดีค่ะแดดแบบบ่ค่อยเปิดอ่ะพี่น้องเป็นพุ่มๆพุ่มๆนะ บ่จ้าแดดบ่จ้า คุณปนัดดาสวัสดีคุณ เปิดผ้า ทำงานกันจ้ะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ เด้อจ้าพี่น้องอยู่ไสกันแน่นอ สอบตกเรียนไม่เก่งจ้าอยู่ป.1/5อ๋อเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้าทำไปเรื่อยๆนะคะคุณ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบว่าฝนตกเนาะพี่น้องนะฝนก็อยู่ทั่วทุกภาคก็จะมีฝน ตกฝนลิ่นเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย 4 โมงไปแล้วนะพี่น้องมืดมืดมาเลยช่วง4 โมงอ่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ คุณรจนาเป็นยังไงบ้างคะคุณรจนา คุณบางออนสวัสดี บางอ่อนเนาะก็มาไลฟ์บ้างอะไรบ้างนะจ๊ะเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเนาะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่านนะคะเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะเดี๋ยวก็ผ่านจ้ะพี่น้อง หลายๆด้วยจ้ะแวะทักทายให้กำลังใจกัน อาจจะบ่ได้มีสาระ ปานใดด้วยจ้ะพี่น้องเนาะค่ะ อย่างนี้ก็เดี๋ยวก็จะลง
เป็นฝนสิตกอีก ผักกับบ่ได้เสียบมารีดผ้าพี่น้องลืม
คอมเมนต์ของคนไกลบ้านแช่ไว้มันก็ขึ้นอย่างนั้น คนไกลบ้านสวัสดีคุณ นานานะคะ มันก็ บ่จักสิเฮ็ดหยังก็ถ่ายอิหยังได้ลงแล้วก็ ถ่ายอิหยังได้ก็ลงไปค่ะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้ได้คุณนิชาลีทักทายได้นะคะคอมเมนต์เข้ามาได้จ้า ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะ เออไม่ใช่ยีนิดกด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบว่าฝนตกเนาะพี่น้องนะฝนก็อยู่ทั่วทุกภาคก็จะมีฝน ตกฝนลิ่นเนาะพี่น้อง
เพื่อนๆน่าจะไปทำงานกันหมดแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ
ยายนิดก็ไล่มาโดนแล้วก็ทันได้รู้ก็เห็นแต่ของคนอื่นขึ้นแต่ว่ายายนิดเปิดบ่รู้เนาะ ขึ้นแล้ว
คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า มาแล้วยืนยันตัวตนค่ะพี่น้อง ช่วงเช้าเวลา 9 โมงเศษๆใกล้จะ4 โมง
คุณบางออนเป็นยังไงบ้างจ๊ะคุณบางออนสวัสดีคนไกลบ้านนะคะ แม่นแม่นจ้าคนไกลบ้านเนาะให้คอมเมนต์ตัวเองแม่นบ่จ้า
สวัสดีค่ะ
เด้อจ้าพี่น้องอยู่ไสกันแน่นอสอบตกเรียนไม่เก่งจ้าอยู่ป.1/5อ๋อเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้าทำไปเรื่อยๆนะคะคุณ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ ค่ะมาไลฟ์ยืนยันตัวตนจ้าพี่น้องเนาะ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์มาไลฟ์ช่วงเช้าถ้าไลฟ์ช่วงเช้าช่วงเย็นก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะเพื่อนๆเนาะก็ที่จริงแล้วก็ไม่ต้องมาทุกวันก็ได้พี่น้องยายหมองก่อน ถ้าเราไม่คอมเมนต์ตัวเองก็ไม่ขึ้นใช่ไหมโอ้ยผมหงอกขึ้นหลายเถอะพี่น้อง คุณนานาสวัสดีคนไกลบ้านจ้าโอเคเพื่อนๆเนาะ ทักทายก่อนกันได้นะจ๊ะพี่น้อง ยามเช้าก็จักสิลงหยังพี่น้องคลิป หาคลิปมาลงเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย
บ้างอะไรบ้าง เพิ่นอันบ่ห่างกันดอกพี่น้อง ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะจ๊ะพี่น้องขอให้ปังๆกันทุกคนจ้าพี่น้อง ค่ะมาทักทายค่ะมีบ่มีก็ นั่งตอบคอมเมนต์ค่ะเพื่อนๆนั่งตอบคอมเมนต์ไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะช่วงเย็นๆเนาะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มกับพ่อแน่นอนพี่น้อง เข้าไปหาเพื่อนๆ แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ยามเช้ามาทั้งงานประจำทั้งสิรีดผ้า รับจ็อบ รับจ็อบรีดผ้าเพิ่น ยายนิดก็ไปกดข้อความของคุณพ่อกับคุณคนไกลบ้าน คุณนานาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณนา แต่จะลองดูนะพี่น้อง ทักทายได้นะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะใช่แต่ไม่เป็นไรจ้ะแม่นบ่อันเฮ็ดจังไดมันก็สิขึ้น ปักแล้วก็ปักเลยเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ เราต้องเข้าไปเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเนาะพี่น้องบางอันบางอย่างบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ก็บางทีก็ถามเพื่อน การเชื่อมต่อช้า เน็ตก็บ่ค่อยดีพี่น้อง เจอแล้วเจอเลย โอ้ยขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าโอ้ยกับพี่น้องเนาะเป็น